ทีนี้ถ้าเป็นหุ้มทั้งกระปุกนะคะ เราจะใช้เป็นฟิล์มหดลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นไซส์ 4.5 คูณ 7 เราก็จะหุ้มลงไปแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่าล็อกที่ก้นกระปุกก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นวงแบบนี้ แล้วเราก็เป่าไล่ขึ้น ทีนี้ค่ะ ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เจาะรูช่วยอะค่ะฟิล์มมันหดเร็ว มันก็อาจจะป่องลักษณะป่องคือแบบนี้นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะสวมอะค่ะ ก็ใช้เข็มอะค่ะ จิ้มนิดนึงนะคะ จิ้มที่ใต้ตะเข็บอะค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเจาะทีหลังได้นะคะ ลักษณะคือมันก็จะลมออกแบบนี้ ทีนี้เวลาเราเป่าอะค่ะ ถ้าเราเจาะก่อนแล้วเราเป่าเนี่ย มันก็จะหด เข้ารูปอย่างนี้นะคะ เพราะว่าลมมันจะไม่อั้น ทีนี้ตรงบริเวณนี้ค่ะ เป่าไกลๆนะคะ เป่าแล้วก็ อย่าจ่อนาน เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ว่าง มันจะมีโอกาสที่มันจะ แตกได้ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าหุ้มทั้งกระปุก ก็จะเป็นแบบนี้ เรียบร้อยสวยงามนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ